ละครสั้นเรื่อง พืชน้อยโตแล้ว สวัสดีทุกคน ฉันคือ ฉันชื่อว่าชาวสวน ฉันมีหน้าที่ในการเก็บผลไม้ วันนี้ฉันจะต้องการสิ่งที่เรียกว่าที่ขุด แต่ฉันไม่มีเงินพอที่จะซื้อมัน ฉันต้องลงไปทำงานสินะ เอ๊ะ ไหนที่ทำงานฉันนะ อ่ะ นี่ไง นี่คือที่ทำงานของฉัน มันสวยมากเลย ถักทอสินะ เอ็น พี ซี เขาไม่ค่อยชอบถักทอกันน่ะ เขาก็จะจ่ายค่าแรงฉันอย่างงามเลย มีคนหนึ่งสั่งถักทอว่า ขอลายสวยๆ เราก็จะมีผืนผ้า และเขาบอกว่าขอสีม่วง เรารับทำไม่เยอะ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงจำเป็น ในตัวของฉันมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เมื่อตอนค่ำมาถึง ฉันจะต้องกลับบ้านแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันก็แค่ต้อง แค่ว่าฉันจะต้องใส่ภาพพิมพ์ลงไปแล้วก็จะได้รูปนี้ เขาสั่งภาพหนึ่งผืน ซึ่งนี่ก็คือลายภาพที่เขาต้องการ ฉันต้องเอาไปให้เขา อุ๊ย ใครมาตั้งผิดภาพตรงนี้เนี่ย ฉันเชื่อว่าความขยันหมั่นเพียรของฉันจะมีสิทธิ์ในการที่จะเราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันเนี่ยอยู่ใน ฉันเนี่ยต้องเร่ร่อนตามหาคนที่จะรับการถักทอ อันนี้ไงเจ้าของบ้าน นี่ค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหมคะ เหมือนจะไม่มีแฮะ เขาบอกว่าเขาจะไปทำงาน และฝากฉันว่าให้ตั้งของของเขาไว้ข้างหน้า และไปรับเงินที่บ้านไหนสักบ้านนี่แหละ บ้านนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะ ใช่ไหมเนี่ย เขาบอกว่าอยู่แถวๆชั้นสอง ชั้นสอง ไม่มีนะ เหมือนว่าจะไม่ใช่บ้านหลังนี้แฮะ เอ๊ะ ไปตรงไหนดีนะ อุ๊ย หรือนั่นไงบ้านหลังนู้นหรือเปล่านะ หลังนี้สินะที่ฉันเอาของไปให้ คุณพ่อค้าคะ คุณพ่อคะพอจะเห็น ฮะ อะไรคะ คุณขายเหรอ แต่ฉันขอไม่รับซื้อนะคะ เงินกินข้าวก็จะไม่มี บ้านหลังนี้หรือเปล่านะ ก๊อกก๊อก ไม่มีใครอยู่นี่ เอ๊ะ บ้านหลังนี้ของใครนะ แปลกใจจัง ว้าน้องเหมียว บ้านหลังสุดท้ายที่อยู่ด้านล่างสุดละ น่าจะบ้านหลังนี้หรือเปล่านะ สวัสดีค่ะ เหมือนจะเป็นบ้านของช่างตีเหล็กนะ อันนี้หมู่บ้านใหญ่เลยนี่ แล้วฉันจะหายังไงล่ะ หืม ฉันควรถามชาวบ้านแถวนี้ เอ๊ะ นี่ห้องอะไรน่ะ ใช่เขาบอกว่าเงินอยู่ในบ้านหลังนี้ โอเค เก็บอดออมไว้ บ้านหลังนั้นราคา สามเพชร ไม่ใช่ บ้านนั้นราคาสามมรกต ฉันต้องซื้อมันมาให้ได้ มีใครรับแลกมรกตไหมคะ มีใครรับแลกมรกตไหมคะ อ๋อ เอาฟางยี่สิบอันให้เขา แล้วเขาจะเทรดให้ โอเคค่ะ ขออนุญาตขังไว้ก่อนนะคะ ตอนเช้าจะมานะ ฉันว่าเราต้องหาฟางสินะ สงสัยเราจำเป็นแล้วล่ะ ขอยืมฟางหน่อยนะคะคุณชาวบ้าน คงไม่ว่าอะไรนะ นั่นไงฟาง เจอแล้วฟาง ว้าว เยอะจังเลย เก็บเก็บเก็บ เอ๊ะ มันอยู่ในตัวฉันแล้วนี่ นี่ไงฟาง คุณชาวบ้านคะ ฉันมีฟางมาให้ค่ะ อยู่ไหนนะ นี่ไง คุณชาวบ้านคะ มีฟางมาให้ค่ะ ฉันต้องการฟางค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับฟาง ทีนี้ฉันก็สามารถซื้อได้แล้วล่ะ สีอัญมณี เหลือหนึ่งอัญมณี ใครคือผู้ขายนะ เอ๊ะ ใครคือผู้ขายแล้วเนี่ย ฉันไม่รู้จักผู้ขาย ฉันอยากซื้อจังเลย หุย บ้านอะไรเนี่ย ก๊อกก๊อกก๊อก มีคนอยู่ไหมคะ โอ้ฉันไม่เคยเจอบ้านนี้มาก่อนเลยแฮะ มันจะเป็นบ้านแบบใหม่นะเนี่ย อี พี ที่หนึ่งจบก่อนนะคะ อี พี ที่สอง เดี๋ยวจะมาเร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ